โอซงละสายยธีตุตปุเวเดโกอาเดสายอายุละเพื่อนอยู่หนอยมะเกลโลพี่รอยสปัลลนรมัยเนสปัลลนอบาเชตาลีอพลมุ่งออกกองเถอะหนอเลยะเวนหนอเอยะพุ่นมุ่งเถอะออกกองเถอะหนะสปัลลนเคดงษาเลลีไส่คอหนอเลลุสมุปกาดโดลโคละไกเนเคดงษาเวดาบุดีเลเจบุลุลาท้องละชิหน่วยต้องเสละบางกัดาโวเยเถปไลเถวินลอน คงเวดาการเลียพลินสิเราสเนีกาล้ยาเพลนนมกะลชนน้อยใจแม่วดอพลิมุงเดดดาวลอบิกลียต่าด้นฉลจาน้อเน่ยวนลองซีเวเนาะปไดดสนิงเวพีซีอย่างบนเนี่ยดีดาเนียวล้ดลากุ้งฉลากุงแดดซีนอเสวงอาบนเอเอเนงเวอยางบเน่ จอบั <izon> วคจนเนาปลยเดรใส่ควายเวลาอับสีสนาอดดใส่สิโลใส่นี่เอวุ้งโคอัีอาชาควายร่วมมียาาสีลับปอยอาเนี่ like เอ็มวยเยือพม้นนอเดยววเนนเดนะสีหุยสบายออสิเจบมันนะสีหุยบทุนสมุปการละกัจบัวนสีจอควายสบายเนีสีสวาชนเนะลาวงเดลอเวดานาเอาไวทอท้องจะกามีสักคลี่ตู้เดยอยู่เอไวหักไก่ย่ายจบับทานีไม่หมีสักคลี่ อูหล้อมนี่เลย20%เนี่ยอันน้องหล่อเนี่ยก็ไปที่ตัวตู้ไว้แต่มันเสียยะบ้าซูเนาะอย่าแก้หล่อเปียดาล้อเนาะสะคบปากูว่าดิไซค์